สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับ นับถอยหลังอีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับ พี่น้องเลขก็จะออกพี่น้องเนาะงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับท่านผู้ใดยังให้ได้เบิ่งยังให้ได้ชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังในเด้อพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของพ่อศักดิ์นะครับผมมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันนะครับฉายาของพ่อศักดิ์ก็นอนมาพี่น้องนะครับผมตัวใดที่เพิ่นเน้นนะเพิ่นว่านอนมาแล้วมาแท้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาไปน้ำกันนะครับผมดอลลาร์ได้มาแล้วนะครับทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันนะครับ ตัวเลขกระทางของพ่อศักดิ์ อ่าขึ้นหน้าจอมาเลยข้างๆกันเดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับผม อาจจะบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งไปน้ำกัน นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม หนึ่ง สคนะครับ สองห้าหกเจ็ด พ่อศักดิ์ไหมานะครับ เดี๋ยวเขียนหลัก หน่วยกับหลักสิบให้ก่อนนะพี่น้อง สอง เจ็ดแปดตัวหนังสือได้หน่อยนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็หก แปด เก้านะครับ หนึ่ง สาม สี่ห้า นะครับรวมแล้วก็สาม ห้า เก้า อันนี้เป็นหน่วยนะครับผมอันนี้เป็นสิบ นะครับ ถ้าจับคู่ใส่กันมันอาจจะหลายตัวพี่น้องนะครับแต่พอสักจับให้เป็นตัวเด่นเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับเด่นบน เด่นบนเลยนะครับ ตัวจับคู่ของพ่อศักดิ์ก็มี นี่ครับมันตรงกัน แปดกับแปดตรงกันหลักสิบพอสักได้จับแปดมาพี่น้องนะครับผมแปด หนึ่งนะครับ นี่ครับจับมาใส่หลักหน่วยหนึ่งสามสี่ห้า นะครับอันนี้มันตรงกัน สามกับห้านะพี่น้องเนาะแปดหนึ่ง แปดสามนะครับผม แปด สี่ แปด ห้า นี่ครับ แล้วมันตรงกันก็คือ สามกับห้า พ่อศักดิ์ก็เลย เด่นให้ที่แปดสามกับแปดห้าพี่น้องนะครับผม ขีดปากกาแดงไว้นี่ครับ ที่พ่อศักดิ์ขีดไว้หลายๆขีดนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คือตัวเด่นนะนะที่วงกลมให้เลยได้พี่น้อง นะครับ คือชุดแบบชุดเด่นเลยนะครับผม ถ้าชุดเต็มที่เป็นแบบนี้พี่น้องนะครับเอามาจับคู่กัน หลักสิบกับหลักหน่วยมันอาจจะหลายคู่อาจจะหลายชุดนะครับแต่พ่อศักดิ์จับให้เป็นชุดเด่นชุดเน้นตามสูตรคำนวณได้พี่น้องนะครับผมมักชอบจังไหนจังเอาไปพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันอันนี้ชุดบนนะครับ ส่วนล่างนะครับพ่อศักดิ์ให้แบบนี้ เดี๋ยวด้านล่างขีดเลยนะ วิ่งล่างบนบ่มีวิ่งพี่น้องนะครับ เอา ใส่ปากกาแดงเขียน ครับ วิ่ง ล่าง นะครับผม ศูนย์ พ่อศักดิ์ให้วิ่งล่างที่ศูนย์นะครับผม จับคู่ให้ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สามคู่สามชุดนะครับผม ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะนี่ครับผม พ่อศักดิ์ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมฟังนี่เดี๋ยวเราได้เขียนให้มันจะยุ่งๆแน่นะครับผม ก็เลยเขียนให้เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับอันนี้เป็นชุดบน คันผู้ใดอยากได้แบบชุดเต็มนะครับก็คือมีหลักสิบมีสอง เจ็ด แปดแล้วก็หก แปด เก้านะครับมันจะมีสองสูตรพี่น้อง นะครับผมมักสูตรใดเอาสูตรนั้นได้พี่น้องนะนะครับผมแต่ว่าพ่อศักดิ์จับให้ก็คือตัวที่มันชนกันหลักสิบชนกันที่แปดนะครับผมก็เลยจับหลักสิบมาแปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ ให้สูตรนี้เลยหนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับแบบเต็มสูตรนะครับผมแล้วก็มันชนกันกับอีกสูตรหนึ่งก็คือสามกับห้าชนกันก็เลยเด่นที่แปด สามกับแปด ห้านะครับตามที่พ่อศักดิ์ได้เว้าให้ทีมงานฟังนะพี่น้องเนาะคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่ไปถ่ายทำทุกๆท่านนะครับมีหลายช่องทางพี่น้องนะครับผมส่วนดอลลาร์ก็ได้เพียงตัวเลขแนวทางนะครับมาบอกมาเล่ามาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผมคันอยากเบิ่งแบบจ่อๆจันๆสั้นๆก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับอาจจะบ่มีรายละเอียดหลายปานใดนะครับผมคันอยากรู้รายละเอียดแบบเต็มๆนะครับก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับทางทีมงานทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนำเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเลขทั้งหมดของพ่อศักดิ์ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับจัดให้ชุดเด่นบนแปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้าเด่นสุดๆคือแปด สามกับแปด ห้าพี่น้องนะครับคันอยากได้ในหน่อยคู่ในหน่อยชุดนะพี่น้องเนาะนะครับผมส่วนล่างพ่อศักดิ์ให้วิ่งที่ศูนย์นะครับผม อ่าศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับล่างกลับตัวด้วยนะครับผม ล่างนี่ให้กลับตัวน้ำด้วยพี่น้องนะครับ อันนี้กลับด้วยนะครับผม ลืมเขียนให้นะครับ ส่วนบนนะครับไม่ต้องกลับนะครับบนนี้ ไม่ต้องกลับเลยนะครับ พ่อศักดิ์บอกกับทีมงานแบบนั้นนะพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับมักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับผมขอบพระคุณทีมงานทุกท่านที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพ่อศักดิ์ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับนะพี่น้องนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผมคลิปนี้เป็นของพ่อศักดิ์นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแคปหน้าจอเลยพี่น้องแล้วพบและพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ